กี้ทำไม
ก็ถึงเวลาเทคนิคดีๆแล้วไง
อ๋อโอ้ยเรื่องราวดีๆนะครับนะฮะของอาหารอร่อยจากเชฟของเราครับขอต้อนรับเชฟอังกฤ
เออ ใช่ เย้
ครับสวัสดีครับ
ษ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟอิงแลนด์สบายดีไหมคะ
ฮัลโหล
อุ้ยโหต้องเสียงดังขนาดนี้เลยเหรอ
ป่าดังมากเลยอ่ะ
นานๆนานๆแขกเป็นอังกฤษเคล็ดลับความอร่อยวันนี้คือสปาเกตตี้
วันนี้ผมทำเป็นสปาเกตตี้เป็นซอสหมูครับ
โอ้
อ่า
เป็นเป็นซอสเพราะว่า เพราะว่าพี่กิ๊กทาน healthy ใช่ไหม
ใช่
เออ
ผมก็
หลบให้
ใช่
ใช่ผมผม
หลบให้
ใช่
ก็เลยเลือกหมูมันน้อยมาทำ
โหน่ารักมากเลยอ่ะอยากได้ตัวเชฟไปอยู่ที่บ้านจังเลยอ่ะ
อืม เอาไปทำอะไรเอาไปเต้นซุมบ้าเหรอ
ฮะ <laughs> ต่อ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 
อ๋อ โอเคอันนี้จริงๆผมทำซอสเตรียมไว้แล้ว
อ่
อืม
ครับอันนี้
า โหน่ากินมากเลยอ่ะ
ว้าว
ก็จริงๆผมใช้ตัว เอ่อหอม
หอม
โอ้
แครอทแล้วก็ celery ก็
เราได้หอมมาก็หั่นเป็นลูกเต๋าเหรอ
ใช่หอมหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็แครอทหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็
ครับ
celery หรือขึ้นช่ายฝรั่งหั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันแล้วก็ผัดผัดครับแล้วก็ใส่เนื้อหมู
อืม อืม ค่ะ
ผมใช้ไวน์แดงด้วย
สับด้วยเนาะต้องสับไหม
ใช่หมูสับเป็นหมูสับ
อ่าหมูสับ
อ่า
แล้วก็ปรุงรสใช้ไวน์แดง
อ๋อ ไวน์แดงจะเลือกยังไงอะเวลาสมมติว่าคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะฉันจะไปเลือกไวน์แดงยังไง
อืม
ง่ายมากเลยผมไปที่ร้านแล้วเลือกอันที่ถูกที่สุดเลยครับ
อ๋อเหรอเพราะเอามาทำอาหารใช่ไหมอ๋อก็จริง
ใช่ ใช่
เฮ้ยไม่
ง่ายไหม
นะเพราะมันเปลือง
จำเป็นไม่จำเป็นต้อง
เออ
ไม่จำเป็น
คิดที่รสชาติ
ใช่จริงๆผมเลือกอันที่
อยากได้อะไรจากไวน์แดง
ผมอยากได้แค่ความฝาดแล้วก็เปรี้ยวนิดๆ
อ๋
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อแล้วอะไรต่อจากนั้น
โอเค จากไวน์แดงแล้วก็ผมจะมีตัวมะเขือเทศ
อืม
อ่า
บดใช่หรือหรือหรือซื้อ
ใส่เครื่องปั่น
เข้าเครื่องปั่น
ที่มันสำเร็จรูปก็ได้
อ๋อ
แล้วก็มีมะเขือเทศเข้มข้นอีกเอาเอาลงหม้อแล้วก็เคี่ยวประมาณสักแบบสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งใช่
อืม เอาทุกอย่างลงหม้อ
เห็นแบบนี้ใส่น้ำไหมหรือไม่ต้องใส่
ผมเติมน้ำนิดหนึ่ง
อ่าน้ำนิดนึงนะ
อืม
ใช้ใช้ใช้เป็นน้ำเปล่าหรือว่าเป็นน้ำสต๊อกก็ได้ครับต้มเส้นเลยไหม
อืม อืม โอเค
โอเคมาเส้นอันนี้
ต้องใส่เกลือไหมอ่ะเชฟ
จริงๆใส่ใส่
ต้มเส้นสปาเกตตี้ใส่เกลือนิดนึง
ก็อันนี้ผมใช้เป็นเส้นเส้นเล็กเป็นคล้ายๆ angel hair
อื ม
Angel hair
angel hair อันนี้มันจะต้มไม่นานมากน่าจะประมาณสัก สี่ห้านาทีครับ
สี่ห้านาที
ใช่
นะครับประมาณห้านาทีความได้ยัง
ได้ยังให้คว้างไหม
ชอบชอบเส้นแบบ al dente หรือว่าเส้นนิ่มๆพี่แท่งพี่แท่งพี่แท่งชอบทานกรุบๆนะครับ
อีกแบบนึงอีก อีกแบบหนึ่งคือ
อีกแบบคือก็คือสุกไปเลยนิ่มไปเลย
สุกไม่เอาสุกหรอกนิ่มก็เดี๋ยวเละป๋า
เทียบกับผู้หญิงกรุบๆดีกว่า
อ่า
อ๋อ
เอากบเอากบเอากบลองลองลองดูเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้น่าจะเหนียวพอแล้วนะ นะ
ว้าย
ได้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 เลิกเลิกโอเค
จริงๆด้วยอ่ะเห็นไหม ใช้ได้แล้วอันนี้ใช้ได้แล้วเห็นไหมสูตรเขาได้ผล
เออ เออ
เห็นไหมการทำ
นะ
อ๋อ
อาหารมัน
เห็นไหมล่ะ
เว้ย
สนุกสนานอย่างนี้นะฮะ
เห็นเปล่าเชฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเติมน้ำนิดนึงก่อนเพราะว่าตะกี้
ได้เลยค่ะ มันแห้งไปปะ
ตะกี้ชวนคุยเยอะไปนิดนึงมันเลย
ป๋าเห็นไหม
น้ำมันเลย
เชฟนี่ก็ไม่เบานะโทษโทษทุกคนโทษทุกคนเลยกัน
ลดฮะ ทน
ไม่มีอะไรเชฟไม่มีอะไรไม่มีอะไรเชฟ
ไม่ โอเคอ่ะอ่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอเค ใส่เกลือใหม่ด้วยเนาะ
ใช่เพราะตะกี้เราเติมน้ำไป
น้ำตาลใหม่อีก
อืมโอเคเดี๋ยวเสริม
อยากชิม
อะไรอีกอ่ะกลับไปเค็มอีก
เสริมเดี๋ยวเสริมเปรี้ยว
กลับไป
นี่อันนี้ซอสเปรี้ยวครับ
วนกลับไปเค็มเค็มเสร็จ
ซอสเปรี้ยวนิดนึง
เค็มไปกลับไปหวาน
ไม่หวาน
หวานเสร็จเติมน้ำใหม่
หวาน
เนาะเติมน้ำอีกแล้วเชฟ
หวานไปแก้
ได้แล้ว
อ๋อ
แก้ด้วยการเอาน้ำลง
อ๋อ
เริ่มกันใหม่
พอลงน้ำ ไป นี่รอกินอยู่เหรอเชฟป้า
จืดไปจืดไปวนไปน้ำตาลอีก
คือเชฟเขาเป็นคนละเอียดไงเราว่าเอากินกินไป
วนน้ำตาล
ใช่
เถอะ
เส้นเหนียวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเชิญพิธีกรสองคนออกไปแป๊บนึงเดี๋ยวพอเข้ามาปุ๊บเสร็จเลย
ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสปาเกตตี้ซอสหมูมันน้อย
ใช่
จำเทคนิคได้ไหมพี่กิ๊กจำได้เปล่า
เทคนิคก็คือ
เออ
พิธีกรต้องเงียบนิดนึง
เอาเหรอเหรอ
ถ้า ถ้าถ้าพี่ถ้าพิธีกรเงียบนิดนึงใช่
โอเคโอเคโอเค จะทำ แต่จะดีเลย
มีหน้ามีหน้าพ่อแม่หรือคนทำกับข้าวมักจะไล่ทุกคนออก
ใช่ อืม
โอ้
เออ
ออกไปไม่ได้มายุ่ง
จริงเนาะจริงจริง
เออใช่
ออกไปออกไปฉันสมาธิไม่ดี
โอ้จริงจริง
เออโอเคเสร็จแล้วครับ
โอ้ย
เสร็จแล้
เย้
วสปาเกตตี้ซอสหมูมันน้อยจากเชฟอังกฤษอยากรู้เติมซอสเอ้ยเติมเกลือไปสี่ทีจะเป็นไง
ไม่เพราะผมอยากให้มันรสมันเข้มข้นเวลาเวลาคลุกกับเส้น
ใช่ใช่
อือหื
อะไรวะป๋า
อ อร่อยนี่คือเทคนิคดีๆฮะจากเชฟอังกฤ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่
ษ
ขอบคุณครับ
ะ
เชฟตามมาอีกไหมเนี่ย
ฮะ
มาอีกนะอย่าเพิ่งเบื่อพวกเรานะ
มามาสิแต่ว่า แต่แต่ตอนปรุงต้องเงียบก่อนนะ
อย่ายุ่งนะ
เออเออ